ดาวพุธกับดาวพระศุกร์โคจรร่วมกันที่ราศีสิงห์ ในวันที่ 2 กันยายนไปจนถึงประมาณวันที่ 27 กันยายนชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโอกาสที่ดีทั้งการงานจะเกิดโอกาสที่ดีทั้งการเงินสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรกับน้องเฮงเฮง กับน้องแสนล้านนะครับที่นอนอ้วนๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็น้องมั่งมีกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับทั้งทาง TikTok Facebook YouTube มีถึง3ช่องทางด้วยกันกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามแล้วนะครับขอให้ท่านมั่งมีมีแสนล้านแล้วก็เฮงเฮงด้วยนะครับนะก็สำหรับท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เรียนได้ทุกที่ในโลกใบนี้นะครับนะก็ติดต่อแอดมินเข้าเรียนได้ทันทีนะครับในลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะออกแบบยันเป็นยันของตัวเองนะครับแบบโบราณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดนะครับซึ่งรีวิวเพียบนะครับเป็นยันที่ใช้อุ้มดวงชะตาเสริมดวงทุกด้านนะครับนะล่าสุดเนี่ย บูชาไป3เดือนนะครับบางท่านก็ ซื้อบ้านด้วยเงินสด 5.5 ล้านอันนี้เป็นความเชื่อนะครับบางคนก็ได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะครับก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่คนแล้วแต่ประสบการณ์นะครับแต่ทางนี้ก็จะปกปิดข้อมูลท่านเป็นความลับเสมอเปิดเผยได้เฉพาะท่านที่ให้เปิดเผยเท่านั้น ชาวลัคนาราศี สิงห์ ดาว อาทิตย์ก็มาร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลฉะนั้นแล้วช่วงนี้หยิบจับงานใดมีความสำเร็จนะครับการงานของท่านจะเกิดสิ่งที่ดี นะครับจะมีเครดิตมากขึ้นจะเกิดเครดิตในวงการวงงานนะครับบางท่านเนี่ยที่ค้าขายก็จะมีโอกาสที่จะ ขายได้หลายชิ้นมากขึ้น นะครับท่านใดที่เป็นทำงานส่วนตัวนะครับก็จะถูกไว้วางใจ เกิดสิ่งที่ดีนะครับช่วงนี้คุณจะแต่งกับงานโฟกัสเรื่องงานพยายามสร้างงานสร้างกิจกรรมนะครับมีใจจดจ่อไปกับการ ประกอบอาชีพหรือสร้างอาชีพ สร้างสรรค์กิจกรรม นั้นขยับงานใดจัดการสิ่งใดเกิดสิ่งที่ดีก็ดาวอาทิตย์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดี นะครับก็จะเกิดสิ่งที่ดีงานกับเงินนะครับจะเข้านะครับการเงินเนี่ยนะครับก็มีโอกาส จัดการทางการเงินได้ดีนะครับหรือว่ามีแผนการต่างๆในการ หาเงินในการลงทุนในการสร้างสรรค์เงินเกิดสิ่งที่ดีดาวลาภะกุมจุดเกิดร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้พิเศษหรือบางท่านมองหาแนวทางใหม่ๆในการสร้างเงิน หรือว่าเกิดโอกาสใหม่ในการสร้างเงินสร้างทรัพย์ก่อทรัพย์จัดการทรัพย์รวบรวมทรัพย์หาทรัพย์หรือนำทรัพย์เข้าสู่ดวงชะตา นะครับแต่ว่าเราการเงินโคจรพักองศาอยู่ ตั้งแต่วันที่2ถึง16ช่วงนี้ระวังรายจ่ายอาจจะมากแต่มันเหมาะในการทบทวนวิธีการหาเงินหรือแผนการในการขยายงานขยายธุรกิจต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับจะเกิดสิ่งที่ดี อาจจะแปลว่างานเข้ามีคนมาปรึกษาทางการงานนะครับมีงานทำเพิ่มนะก็เกิดขึ้นได้นะครับในลักษณะของดวงดาวแบบนี้ ในดาวอาจจะแปลว่าคุณจะมีกิจกรรมมากขึ้นนะครับมีกิจกรรมทำเพิ่มท่านใดติดต่องานต่างประเทศมีงานติดต่อเจรจาพบปะสื่อสารดีนะครับ นะเพราะว่าดาวพุธกับศุกร์ร่วมกันที่กายสังขารการสื่อสารการสื่อสัมพันธ์การติดต่อการเจรจาการพบปะเกิดสิ่งที่ดีการลงทุนบางท่านมีแนวทางในการใช้เงินเพื่อลงทุนไปกับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็เกิดผลดีให้กับดวงชะตานะครับ แต่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ดาวคุรุ คือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นจุดมรณะในช่วงนี้นะครับต้องระวังผู้ใหญ่ให้โทษผู้ใหญ่เจ็บป่วยบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือ ช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะแปลว่า มีสิ่งใดที่คุณทำดีเนี่ยนะครับบางทีมันไม่เห็นผลเต็มร้อย นะครับคนอื่นอาจจะเพ่งเล็งหรือมองคุณไม่ดี นะครับ ประมาณกลางเดือนเนี่ยในวันที่17ไป ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน สังขารสภาวะจิตใจนะครับต่างๆสามารถที่จะหาเงินได้นะครับหาเงินได้จัดการทรัพย์ได้รวบรวมทรัพย์ได้มีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มนะครับ นะมันหมายถึงว่ามีจิตมีอุดมการณ์ในการก่อทรัพย์เพิ่มทรัพย์สินสร้างทรัพย์สินนะครับต่างๆเกิดขึ้น ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมบางท่านก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามท่านใดโสดจะมีคนมาชอบ นะบางทีบางท่านเนี่ยเกิดรักลับๆหรือว่ามีคนที่ไม่ใช่แฟนคุณเนี่ยเข้ามา สัมพันธ์ก็เกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะแปลว่าบางท่านจะมีตัวเลือก นะครับเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามหรือต่างเพศให้เข้าหามาก นะบางท่านเนี่ยก็ดึงดูดทางเพศเลยนะครับเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะหญิงนางใดที่โสดอยู่เนี่ยไปไหนมาไหนกับผู้ชาย2ต่อ2ระวังการถูกปลุกปั้ม นะครับก็เกิดขึ้นได้นะในดวงดาวเนี่ยนะครับ นะในดวงมันมาลักษณะนี้ ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์วาจาจะพาก่อทรัพย์ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์เสน่ห์จะทำให้งานเด่นงานดีงานดังนะครับเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับบางท่านได้เสื้อผ้าอาภรณ์ได้เครื่องประดับได้เครื่องครัวเครื่องใช้ต่างๆที่ถูกใจถูกจิตมีของถูกใจถูกจิตเข้ามาบางท่านได้มือถือใหม่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับหรือบางท่านจะมีการเดินทางไกล นะครับ มีการเดินทางไกลบางท่านได้ลาภจากงานไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะได้ลาภจากงานหรือโดยเฉพาะท่านใดที่สร้างงานต่างๆเกิดจากความสำเร็จหรือเกิดจากความสามารถของคุณเองอะนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับจะเกิดโอกาสที่ดี หมายถึงว่าผลงานของคุณออกมาเป็นตัวเงินแบบนี้นะครับจะได้มากหน่อยในช่วงนี้นะครับ ท่านใดที่รอเงินต่างๆอยู่ก็จะได้นะครับนะในช่วงนี้เหมาะไปเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเหมาะ ก่อทรัพย์คือมันเห็นเงินเห็นลาภผลเห็นโชคลาภหรือว่าเงินยังคล่องยังเข้ามาขาดเงินก็ยังได้เงินเป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับงานไม่มีงานก็เกิดงานหรือมีแนวทางในการสร้างสรรค์งานพัฒนางาน คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับในช่วงนี้ จะมีเพื่อนติดต่อเข้ามาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะครับหรือว่ามีเพื่อนมาจีบมีเพื่อนของเพื่อนมาชอบหรือจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีการติดต่อเข้ามาของญาติมิตรสหายต่างๆนะครับเข้ามาไปมาหาสู่มากขึ้นก็เกิดขึ้นได้หรือ มีมิตรสหายมีเพื่อนฝูงบางคนเข้ามาขอคำปรึกษาเรื่องบางเรื่องกับคุณก็ได้มาปรึกษาเรื่องเงินมีใครบางคนมาปรึกษาเรื่องเงินก็ได้ นะครับแต่ช่วงนี้คุณเนื้อหอมมีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะครับเป็นผู้ชายเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีคนสวยๆมาให้คุณพูดคุยหรือว่าให้คุณได้เหลียวมองสนใจนะครับอยากจะจับมานะเข้ามาแนบชิดแนบใกล้ก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าช่วงนี้ดึงดูดนะครับเพศตรงข้ามมาดึงดูดคุณหรือคุณดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยเป็นลักษณะนี้ถ้าในบุตรมีบุตรบริวารถ้าบุตรบริวารอยู่ไกลๆก็จะดีถ้าอยู่ใกล้ก็ระวังเรื่องจุกจิกบ้างนะครับ นะแต่ว่าในดวงดาวเนี่ยต้องระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำมีคนมาทำให้คุณโมโหใจร้อนนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำกล้ามเนื้ออักเสบต่างๆเกิดขึ้นสำหรับท่านใดอยากจะเสริมดวงพลิกดวง อุ้มชูดวงชะตาแบบโบราณกาลนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นยันนะครับยันโบราณสายพุทธศาสตร์สายพุทธคุณคือยันจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์คืออักขระยันต่างๆเกี่ยวโยงกับศาสนาเป็นยันที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีใช้วิธีการลงอักขระยันแบบโบราณทั้งหมดยันแบบของผมเนี่ยนะครับมีประสบการณ์เพียบล่าสุดเนี่ยนะครับบูชาไม่ถึง3เดือนนะครับเกิดเรื่องอัศจรรย์ใจนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเงินเข้าหลายล้านซื้อบ้านด้วยเงินสด 5.5 ล้านนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรีวิวให้นะครับ ยันเนี่ยนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อปกปักรักษาป้องกันภัยในดวงชะตาซึ่งภัยในดวงชะตาเนี่ยมันเกิดจากกรรมเก่าซึ่งคุณสร้างไว้แล้วมันจะแก้ไม่ได้นะครับนะท่านก็เลยคิดค้นนะผู้เรืองวิชาเป็นพระโบราณอาจารย์นะครับท่านคิดค้นไว้ว่าเราจะใช้อำนาจพุทธคุณธรรมคุณมาปกปักรักษาดวงชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นภัยจาก ทรัพย์สินเงินทองนะครับบางคนเกิดมาแล้วมีเงินก็ถูกโกงหมดเนื้อหมดตัวหรือลงทุนผิดพลาดนะครับถูกเอาเปรียบหรือมีเหตุการณ์ที่ต้องเสียเงินไปกับสุขภาพคนใกล้ตัวนะครับถูกหลอกลวงมันก็เกิดกันได้หลายกรณีอันนี้คือภัยเรื่องทรัพย์สินเงินทองบางคนมีที่เป็นร้อยไร่ก็หมดนะครับต่อมาภัยในเรื่องของร่างกายนะครับเช่นเจ็บป่วยมีปัญหาสุขภาพเกิดอุบัติเหตุเป็นกรรมที่คุณเคยสร้างไว้นะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวพันกับเรื่องสังขารที่ร่วงโรยนะครับเป็นภัยต่างๆที่คาดไม่ถึงนะครับอยู่ดีๆแขนหักขาหักนะครับ นะแล้วก็ภัยต่อมาที่สูงสุดภัยสภาวะแห่งจิตใจนะครับหมายถึงว่ามีเรื่องให้ทุกข์ในจิตใจบางคนรวยอยู่แล้วมีลูกหลานทำให้ทุกข์นะครับมีเรื่องราวต่างๆให้ทุกข์ต่างๆนานานี่คือภัยนะครับทั้ง3ประเด็นนะครับนะทีนี้เนี่ยท่านก็เลยมีวิธีการแก้ ภัยตรงนี้หรืออุ้มภัยนะครับอุ้มชูดวงชะตาไม่ให้ภัยต่างๆเข้ามาลุกล้ำในดวงชะตาได้มาก นะครับท่านก็เลยใช้ยันสายพุทธคุณเอาวันเดือนปีเกิดเราเวลาตกฟากมาคำนวณนะครับหลักอินทพาตบาทจันทร์หาเวลาบรรจุดวงชะตาที่ดีกว่าดวงชะตาคุณยันต่างๆนะครับจะมีการลงอักขระแบบโบราณอาจารย์นะครับนะฉะนั้นท่านใดอยากจะพลิกดวงอุ้มดวงป้องกันภัยจากกรรมเก่านะครับเป็นอำนาจที่มองไม่เห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับติดต่อแอดมินเข้าไปไลน์ worayano worayano1 worayano2 นะครับอยากจะขึ้นรีวิวให้ดูนะแต่3 เดือนซื้อบ้านด้วยเงินสด 5.5 ล้านนะครับเงินเข้าหลักล้านนะครับนะรีวิวเพียบผมเปิดเผยได้เฉพาะท่านที่ให้เปิดเผยและขออนุญาตมาเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ